เทคนิคการขายยังไงให้ประสบความสำเร็จ จริง ๆ แล้วเนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะว่าเดี๋ยวนี้มันขายอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะ มันต้องขายบวกการตลาด ผมยกตัวอย่างให้ว่าจากประสบการณ์ของผมนะ การขายแล้วเนี่ยที่จับหลักๆได้จะมีอยู่ 2 แบบเนาะก็คือขายโดย branding กับขายโดยที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับขายโดย branding ก็คือเราจะซื้อยาสีฟันเนี่ยเราก็เชื่อในแบรนด์นี้อยู่แล้วเราก็ไปซื้อแบรนด์นี้ แต่ขายโดยอินฟลูเอนเซอร์คืออะไรอย่างเช่น ผมยกตัวอย่างเลยคือการขายรถเนี่ยคุณรู้ไหมว่าตอนนี้ธุรกิจรถไม่ว่าจะเป็นรถ luxury หรือรถญี่ปุ่นหรือรถอะไรอย่างเงี้ยรถยุโรปอย่างเงี้ยเขาอะให้พนักงานของเราเนี่ยไปเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วเขาก็มีงบการตลาดมาให้ด้วย ให้ไปทำให้คุณมีชื่อเสียงซะเขาก็ขายรถอะผ่านตัวแทนนั้นอะออกไปนั่นเอง เห็นไหมว่าการขายเนี่ยมันมีรูปแบบหลากหลายวิธีมากนะครับ อย่างที่ผมคุยเมื่อกี้ว่าการขายผ่านแบรนด์ เอ้ยเราเชื่อมั่นในแบรนด์อยู่แล้วทำแบรนด์การตลาดแน่นต้องทำนะครับ เพื่อว่ามันเป็นการการันตีคุณภาพสินค้าเนาะว่าแบรนด์เนี่ยมันดีอยู่แล้ว หรือข้อที่สุดท้ายนะครับการขายผ่านอินฟลูเอนเซอร์นะครับก็ลองไปดูครับว่า search Google ดูได้ว่าตอนนี้มันก็มีวิธีการขายหลากหลายขอบคุณครับ